เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรมสามค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดี กรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ขับเคลื่อนต่อเนื่อง ปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลังความสำเร็จ ปลูกผักสวนครัวระยะที่หนึ่ง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เดินหน้าขับเคลื่อนต่อเนื่อง โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือน หลังจากเมื่อสิ้นสุดโครงการในระยะแรก สามารถช่วยให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการกว่า สิบสองจุดห้า ล้านครัวเรือน ประหยัดเงินในการซื้อผักไป ห้าสิบ บาทต่อวันต่อครัวเรือนทั้งหมดคิดเป็น เงิน หกร้อย ล้านบาทต่อวัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อเดือน และสามารถประหยัดได้ถึง สองแสน ล้านบาทต่อปี หากเหลือจากการปลูกรับประทานเองก็สามารถเก็บขายได้ นอกจากลดรายจ่ายแล้ว ประชาชนยังได้บริโภคผักที่ปลูกเอง มีความปลอดภัย มีกิจกรรมในครัวเรือนร่วมกัน สังคมก็เกิดความรักความสามัคคี เพราะผักที่เหลือจากการรับประทานในครัวเรือนก็นำมาแบ่งปันกัน เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จังหวัดลำพูน คิกออฟ ดำเนินงาน น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ระยะที่สอง สร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือน ณ ที่ธรณีสงฆ์ วัดดอยแช่ บ้านดอยแช่ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน โดยมีกอรมนจังหวัดลำพูน ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งพระภิกษุสงฆ์ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพ ต่างช่วยกันปลูกพืชผักสวนครัว จำนวน สิบ กว่าชนิด อาทิ ผักกาด ผักบุ้ง ฟักทอง ข่า คะน้า ซึ่งกิจกรรมนี้ทำให้ประชาชนตื่นตัว ให้ความสำคัญกับการปลูกผักในครัวเรือน อย่างน้อยครัวเรือนละ ห้า ชนิด เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารในยุคโควิด สิบเก้า ที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน สำหรับในระยะที่สองนี้ เป็นการขยายผลการดำเนินงานของระยะที่หนึ่ง ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ยุติความหิวโหย ยกระดับโภชนาการ เสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน โดยยึดหลักการดำเนินการในระยะที่หนึ่ง แล้วเน้นความต่อเนื่องคือพลัง ปลูกผักเพิ่มจากเดิม รวม สิบ ชนิด แล้วทำเป็นบ้าน สานเป็นกลุ่ม ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่ม ปลูกพืชผักประจำครัวเรือน เช่น มะนาว กล้วย มะละกอ เพื่อบริหารจัดการผลผลิตส่วนเกิน ให้มีมูลค่าเพิ่ม ชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างจิตวิญญาณรักสิ่งแวดล้อม และสร้างชุมชนสีเขียว จากวัฒนธรรมสู่นวัตกรรม ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหาร และของใช้ต่างๆในชีวิตประจำวัน จากพืชผัก อาหารรักสุขภาพ อาหารรักโลก ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรพื้นบ้าน นำไปสู่ชุมชนเกื้อกูล เพิ่มพูนสามัคคี วิถีพอเพียง เกิดชุมชนเกื้อกูล สามารถดูแล ช่วยเหลือ และแบ่งปันจัดตั้งศูนย์ขยายเมล็ดพันธุ์ หรือต่อยอดในรูปแบบอื่นต่อไป การขับเคลื่อนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ดำเนินการโดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย มุ่งเดินหน้าพันธกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กับ สิบสอง ล้านครัวเรือนทั่วไทย ให้พี่น้องประชาชนมีพืชผักปลอดภัยไว้กินเองและแบ่งปัน รวมถึงขยายผลต่อยอดสร้างรายได้ อีกทั้งจุดประกายให้ประชาชนลุกขึ้นมาใช้พื้นที่ว่างในครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว และขยายสู่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ กระตุ้นให้ทุกคนตระหนักถึงอาหารปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสร้างความมั่นคงทางอาหารในระยะยาว สิ่งสำคัญคือเพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่สอง ยุติความหิวโหย บรรลุความมั่นคงทางอาหาร ยกระดับโภชนาการ ส่งเสริมการเกษตรกรรมที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในประเทศไทยของเราค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การปลูกพืชผักสวนครัว เริ่มต้นได้จากใช้พื้นที่ว่างเล็กๆ ให้เกิดประโยชน์ ทำได้ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ บ้านเช่า คอนโด ตึกแถว หรืออาคารพาณิชย์ ปลูกไว้เพื่อกินภายในครอบครัวหรือชุมชน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ และในยามฉุกเฉิน การปลูกพืชผักสวนครัว เท่ากับเป็นการสำรองอาหารปลอดภัย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ ห้า ตุลาคม เป็นวันที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ของปี หรือวันที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก แปดสิบเจ็ด วันในปีนั้น วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วันขึ้นระหว่างประจำการ เรือรบหลวง เก้า ลำ ได้แก่ เรือรบหลวงปัตตานี เรือรบหลวงสุราษฎร์ เรือรบหลวงจันทบุรี เรือรบหลวงระยอง เรือรบหลวงชุมพร เรือรบหลวงสงขลา เรือรบหลวงบางระจัน เรือรบหลวงหนองสาหร่าย ซึ่งต่อจากประเทศอิตาลี และเรือรบหลวงธนบุรี ซึ่งต่อจากประเทศญี่ปุ่น วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จทอดพระเนตรการดำเนินโครงการของศูนย์พิกุลทอง จังหวัดนราธิวาส และได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับโครงการแกล้งดิน วันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนได้รำลึกถึงพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถด้านนวัตกรรมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
มาเถิดนาพวกเราทั่วไทยหยุดความเสียใจเรื่องโรคภัยสักคราวมาร่วมปลูกผักสวนครัวไว้ตามริมรั้วหรือในบ้านของเรา เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงวิกฤตสถานการณ์โรคร้ายต้องผ่านหากลุกขึ้นสู้ด้วยใจ พิจิตรเขตหนึ่งกล่าวขอเชิญชวนปลูกผักพืชสวนตามริมรั้วกินได้ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจติดขัด ไวรัสระบาดไปทุกย่านทั่วไทย มาปลูกผักสวนครัวกินกันไว้เป็นอาหารยามออกบ้านไม่ได้ ต้มยำทำแกงกินในครัวเรือนยามที่ฝืดเคืองไม่ต้องรอพึ่งใคร มาปลูกผักไว้เป็นอาหารฝ่าวิกฤตสถานการณ์ร่วมใจประสานรวมเลือดเนื้อชาวไทย หลักปรัชญาขององค์พ่อหลวงพวกเราทั้งปวงท่องจดจำขึ้นใจ เศรษฐกิจอยู่ในความพอเพียงเรียนรู้เรียบเรียงนำมาใช้ให้ได้ เพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า โรคร้ายจากจีนระบาดอยู่ในเมืองไทย พิจิตรเขตหนึ่งอยากขอเชิญชวนพืชไร่พืชสวนนำมาปลูกกินได้ เพราะโควิดกว่าจะเป็นศูนย์คนนำความรู้ที่พ่อหลวงเพิ่มพูนมาช่วยเกื้อกูลให้เราผ่านพ้นภัย มาเถิดนาพวกเราทั่วไทยหยุดความเสียใจเรื่องโรคภัยสักคราวมาร่วมปลูกผักสวนครัวไว้ตามริมรั้วหรือในบ้านของเรา เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงวิกฤตสถานการณ์โรคร้ายต้องผ่านหากลุกขึ้นสู้ด้วยใจ ผักสวนครัวคุณค่ามากมีปลูกได้กินดีและลดค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจในยุคฝืดเคืองลดความสิ้นเปลืองเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆรวมใจกันสู้ภัยวิกฤต โรคร้ายโควิดนั้นคงต้องยอมแพ้พ่ายมาปลูกผักเก็บไว้กินกันเรารู้เท่าทันไม่ต้องกลัวโรคภัย รวมใจพักแล้วรักสามัคคี รวมปลูกผักตามทฤษฎีด้วยบารมีของพ่อหลวงปวงชาวไทย มาเถิดนาพวกเราทั่วไทยหยุดความเสียใจเรื่องโรคภัยสักคราวมาร่วมปลูกผักสวนครัวไว้ตามริมรั้วหรือในบ้านของเรา เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงวิกฤตสถานการณ์โรคร้ายต้องผ่านหากลุกขึ้นสู้ด้วยใจ
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง